สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้เป็นวันเสาร์ที่ 19 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ครับมื้อนี้ช่องครูมวลชน สเตชั่น มาอยู่ตลาดนัดโคกระบือชมภูบุตรหรือตลาดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ตอนนี้เขามาโซนงัวครับก็สินำเรียนราคางัว ให้พี่น้องได้รับทราบว่าเป็นในราคางัวของเสาร์นี้ของตลาดหนองแกนะครับ ตอนนี้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เขามาโซนเขาสนามกลางสนามว่าตอนนี้ครับงัวหลายโพด
บ่ได้ดีกว่า หลายครับ ฮะ เอาซ้ำกันครับตัวนี้พอไป 77 ไป เท่าหา ว่าข่อยเดียวเล่าเท่า 700 นั่นแม่
เอาเสี่ยจ้อยบ่ได้ที่ออกบ่นี่
สิเปิดราคาถือ
เปิด ที่ได้ขายอยู่สิเปิดอยู่บ่
เอาเพิ่นบ่ซื้อดอก เพิ่นก็ว่ามันแพงเนาะ
บ่แพงดอก
ตัวละ 29,000
ตัวละ 29,000 พุ่น
ครับ
แม่ผสมไป
แม่นี่ว่าท่านผสม แม่นี่ก็ว่าท่านผสม
เปิดท่อกันนี่ 29,000
แม่นครับ ตัวละ 29
ต่อรองได้คือเก่าเนาะ
ต่อรองได้คือเก่า
เอาเปิดเอากัน ตัวนี้เปิดเท่าใดเอานี่
บ่ต้องเปิดมันดอก มันจะอายเขา
จะอายเฮ็ดหยังเอามาขาย อันปู่สวัสดีครับ ได้ขายแล้วถึงว่า
ขายเรื่อยเนาะ
ขายเรื่อย แปลวอยู่กันคอกผมเด้อ
บ่เอาเบอร์มันเคยฮู้จักสิครับ
เดี๋ยวกำลังบอกกับปู่อยู่ ย่างไปเบิ่งกันอยู่คอกผมเด้อปู่เด้อ
เปิดของเสี่ยจ้อยมันยังเป็นตะเบิ่ง
เออ ของเสี่ยจ้อยนี่ ตัวนี้ก็เป็นตะเบิ่งอยู่นี่ เท่าไอ้อันหมื่นกว่าบาทนี่บ่แม่นบ่ <laughs> เอาพี่น้องสนใจ เสี่ยจ้อยเปิดตัวละ 29,000 ติ
แม่นครับ แม่น
อ๋อ ต่อรองได้ทั้งสองตัวเนาะเสี่ยเนาะ
ครับผม
โอ้ เป็นเตาไปเลี้ยงอยู่ ปู่บุญสิเอาบ่นี่ ตัวละ 29,000 นี่ของเสี่ยจ้อยนี่ เอาเสี่ยจ้อยฝากเบอร์โทร
098
098
139
139
3098
3098 เสี่ยจ้อยบ้านพำใหญ่ อำเภอเมืองสรวง
ติดต่อได้เลยครับ
เออ มันหมาน มันหมาน
คันผู้ใดมึงอยู่แล้วเนี่ยก็ติดต่อไปเลย
มาเลย
ส่งถึงที่เลย
สบาย
เท่าเก่า
ต่อรองได้ มันหมาน เดี๋ยวสิไปย่างต่อก่อน ย่างเข้ากลางสนามบ่ได้ดอก ไปบ่รอดออกไป มันจะเลาะอยู่เที่ยวนี่
เฮ้ย หูปานนี้แม่ง
มา เปิดเท่าไหร่นี่ 34,000 34,000 34,000 นี่กับผสมไปอ่ะ โอ้ ครับ ตัวได้จักเดือนแล้วบุญ สูง 130 ครับเบอร์โทรอาดา061ฮะ637 0542ห้อยดาแสนสวย เมืองสวงครับ เอาหวัดดีลูกเอามาจากโตหมือเนี่ย ต้นตัวหนึ่งต้นที่เปิดเท่าไหร่หลาน
ตัวนี้43ครับ
43,000ผสมไป
ผสมได้2 เดือนกว่าครับ
ผสมไผ่หลอดหรือโต
เครื่องโตครับ
เครื่องโต42,000ครับ
ตัวนั้นเครื่องปีศาจแดงวันที่4
ตัวนั้นแม่นบ่ ครับผม ตัวนี้เปิดเท่าไหร่กันนี่
38ครับ
ฮะ
38,000
38,000เครื่องไผ่เขาว่าหั่น
ซึ่งปีศาจแดง
เครื่องปีศาจแดง
ที่กุมภา
ที่กุมภาเนาะ ที่กุมภาผ่านรอบไป
มาท่านท่าน
มันนี่วันที่19บ่ทันผ่าน
ซึ่งดี ว่าอยากลูกออกลูก
ครับผม เอาฝากเบอร์โทร
086ครับ
086
445
445 3704เอาพี่น้องจากสมานเนาะ มันครับคุณลูกมัน เอาเบิกควบดีก่อน คุณลุงสวัสดีครับเปิดเท่าไรแม่ลุง
แม่ลูกเปิด120,000ครับ
เปิด120,000
ต่อรองได้อีก
ครับผม120,000เมียผสมไป
ยังครับ
ลูกไผ่ลูกมัน
ลูกพ่อพันธุ์บ้านครับ
ลูกบามันพอพันเนาะ เปิดไป120,000กับสูงร้อยเท่าไรครับ ย่างเข้าไป
น่าจะ
160ผมนี่เนาะ
น่าจะได้
ครับผม เปิดไป120,000ครับ สีแดง ฝากเบอร์โทรนะครับ
093
093
754
754
2814ครับ
2814จากไสครับ
กุดทุ่มครับ
กุดทุ่มยโสธรนะครับพี่น้องสนใจก็โทรตามมาเนี่ยครับเปิดไป120,000ต่อรองได้ครับ นี่ ขออนุญาตนะครับยางก้อนบานนี่ยางเข้าไปในพุ่นบ่ได้ดอก
ขายแม่นึง ขายไปตั้ง400 500
โอ้ไปบ่ได้หรอกครับคุณลุงสวัสดีครับ เปิดเท่าไหร่ครับนี่
กันบ่ขาดขายเรียงเร็ว
40,000ผสมไปพอลุง ว่าท่านไหนสมเปิดไป40,000มาต่อรองกันได้คือเก่าหรือพอลุง เปิดไป40,000ครับ ฝากเบอร์บ่พอลุง ฝากเบอร์โทรบ่ ถ้าพี่น้องสนใจ
ขายง่ายดอก
เปิดไป40,000ครับต่อรองได้
โอ้แม่นมันขายบ่ได้อีหลีพอ
สูง 130 บวก
กันขายได้ผมขายรถนี่
0933415606ครับมาจากไสพ่อลุง
มาจากกัน
ขาดทุน
กุดชุ่ม
ครับครับมันมานะพ่อลุงเด้อ
พันสองพันเนาะ
พ่อลุงครับบักเถิกนี่เปิดเท่าไหร่นี่
เปิดไว้34
เปิดไป34,000
ครับ
เล่
เล่แดง ไม่ใช่เล่ขาว
<laughs> สูง103บ่
บ้า
สาวนี่เหรอ
ร้อยเศร้ากว่านี่แหละ
120 กว่า 120 บวก เปิดไป 33,000ต่อรองไหนนะพ่อลุงเนาะ
ร้อยเศร้ากว่า เพื่อนให้บ่ถึง30,000ก็เลยมันขายกันบ่ทันได้ให้
ขายพัฒนาครับ
29,500
ครับผม
ผมจะเอา2,000
ครับ
บ่ได้หรอกพ่อ
จะได้กันเนี่ยเจ้านายก็ได้พ่อลุง
บ่ได้
เอาฝากเบอร์โทรพ่อลุง
ขาดทุน ผมขาดทุน
ซ่องไหนครับนี่
064
064
094
094
5148
5148พ่อลุงจากไสครับ
สีขอสุรินทร์
สีขอสุรินทร์
สุรินทร์
ช่องครูมวลชนสเตชันครับ
สุรินทร์
ขอบคุณนะพ่อลุงเด้อ
ครับผมครับผม
ผมยางก่อน
ช่องไหนก็ครับนี่
ครูมวลชนสเตชันครับ
สู่มวลชน
ครูมวลชนนี่อยู่หลังผมน่ะ
ครับโอ้นี่เลยครูมวลชน
สวัสดีครับอาเปิดเท่าไหร่นี่
53,000
53,000ลูกไผ
มันนั่นง้อก้มโตมา
โอ้โห ต้นล้นละวาดพุ่น ผม ผสมได้จักเดือนแล้วนี่
ว่ายังสาวอยู่
งัวสาวบ่
พร้อมสม
อ๋อพร้อมสมเนาะ เปิดได้50,000เท่าไหร่ก็บ่หั่น
53,000
53,000ต่อรองหน่อยนะอ่านเนาะ
แม่นต่อรองจักเล็กน้อยนี่ละ
ต่อรองหน่อยจักเล็กน้อย มาจากไสครับ
มาจากยโส
เอามาจากตัว
สามตัว
ไสตัวไหน
นี่ละ
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่
ว่า52,000
เนี่ย ลูกกันบ้านคือกันบ้านลูกบ้านมัน
แม่น
52,000ต่อรองหน่อยซึ่ง
ต่อรองได้เล็กน้อยละ
ได้เล็กน้อยครับเอาเบอร์โทรตามนั้นเนาะมัน
แม่นถามพ่อนี่ละ
ครับผม เอาน้ำทพละเอาเบอร์โทรนะครับพี่น้องสนใจกันตามเบอร์โทรของทพเด้อขอบคุณครับ มันในยางอ้อมครับเข้าสนามบ่ได้หรอกครับมื้อนี้ งัวหลาย สวัสดีครับใส่เอางัวเจ้า
นี่ครับ
เปิดเท่าไหร่นี่
เปิด45ครับ
ว่า45,000ผสมไป ว่าท่านผสม
งัวแจกลูกมันนั่นขายลูกมัน
45,000
มันนี่ขึ้นอะไรบ่
สูง130บวก สีแดงอกตรงเลย ต่อรองไหนอยว่า
ก็ร่องไหนอยู่ครับประกันทุกตอนไหนประมาณนี้
ม่านนี่บ่ท่านไหนวัดเขาก็แยกลูก
ที่แยกลูก ครับหัวที่แยกลูก
เฮ้ยพอลุงได้ละติคุ้ย หลายไปได้แล้วนี่ ฮะ50,000เอาว่าตัวเดียวติว่ามันเอาปะ
ครับ ขายไปเต้าเสาตัวหนึ่งวันเลย นี่เดียวตัวหนึ่ง
ครับผมฝากเบอร์โทร
082 157
082 157
4349
4349เอา มันหมานพี่น้องอัศมาศ
ครับผมบ้านน้องขามอัศมาศครับ
ขอบคุณครับน้องขาม ได้ขายเราบ่ครับนี่ ซื้อจักบาทละนี่ ว่า ขอเพิ่นติบ่หั่นขอติ32,000 <laughs> เอามันหมานกับมันหมานบ่มวนไปแล้วกันเดี๋ยวเฮาเอา ขอบคุณครับ
ครับแม่นั่ง
เมียนั่ง แต่ไม่ได้ตัวมัน
สามครับ
ใส่ตัวนี้เอาตัวนี้ก่อนเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้42ครับ
เปิด42,000ผสมไป
ว่า
ว่าท่านผสม42,000สูงเกือบ103 120ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด37
เปิดได้37,000ผสมไปครับ
ว่าแยกลูก
เอายังล่ะแกนั่นเด้เสียเพิ่นยังเป่า
ตัวไหนอีกกัน
นี่
ตัวพี่บ่เปิดเท่าไหร่นี่
เปิด60,000ครับ
เปิด60,000ผสมไปตัวนี้ ผสมไป
เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งพ่อใดผสมโตบ่
ครับ
เปิด60,000ต่อรองได้ทั้งหมดนั่นบ่ครับเอาฝากเบอร์โทรอ่ะ
063
063
683
683
3231ครับ
3231จากไสครับ
สามารถครับ
สามารถเอามันมาได้เด้อขอบคุณครับขอบคุณ สวัสดีครับสวัสดีครับเปิดเท่าไหร่ครับนี่ เปิดเท่าไหร่ เปิดเท่าไหร่นี่
ราคาเหรอ79จ้า
79,000ผสมไปครับ จักเดือนแล้ว พ่อไหนครับ พ่อหลอดหรือพ่อโต
พ่อหลอด
พ่อหลอดพ่อหลอด ผสม เขาก็ผ่านรอบ
ครับ
79,000ครับ สูงประมาณ100แห่105บ่ล่ะครับกันเพราะว่า105
หาอยู่ดอก
ครับไงเนี่ย ครับผม ต่อรองได้เนาะครับ ฝากเบอร์โทรได้อ่ะ
จำอะไรบ่คนไปนั้น
เบอร์โทร จำบ่ได้เลยบัด
มาจากไสครับ
สามารถครับ
สามารถเอามันมาได้อ่ะเด้อโอ้ยงามอยู่งามอยู่พี่น้องสนใจ ขออนุญาตด้วยครับ
ต้องไป
ไม่ได้สวด
โอ้หาหมองยางยากอยู่ครับ โอ้ตุ่มนี่เท่าไดอานี่
ผมนี่
จักโต
สี่ตัว
ไทยตัวใดเนี่ย1 2 3ขายน้ำกันเบิดนี่ หมูนี่แยกบ่นี่
แยกก็แยก
เท่าไดครับหน่อยๆนี่
น้อยๆตัวละ10,000 กว่าบาทครับ
ตัวละหมื่นเท่าไหร่
27,000ครับคู่หนึ่ง
คู่นี้27,000
ตัวหนึ่ง15,000ตัวหนึ่งหมื่น
ครับครับเอา พี่น้องสนใจ ฝากเบอร์โทรป่ะครับ มาจากไสกันครับ
มาจากทุ่งกุลา
ทุ่งกุลาทุ่งกุลาเกษตรเท่ากันเนาะเอามันมานะครับเด้อผมขออนุญาตย่างก่อน หลายครับ สวัสดีครับได้มาจากโตมัน
หลายอยู่
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่นี่
เปิด140,000
140,000
ท้อง7 เดือน
ท้อง7 เดือนพ่อใด
พ่อบอก เอียงอ่ะ
140,000ครับ
ที่ว่าเมษา
รับประกันท้องแล้วบ่
แม่ตรวจท้องเรียบร้อย
ตรวจท้องเรียบร้อย 140,000
คือคนเอิญอย่างยากอย่างวินชัตเตอร์
วินเชสเตอร์ วินเชสเตอร์99ครับได้7 เดือนประกันท้องพร้อม
แม่น
7 เดือนล่ะ ซึ่งวันที่4 กรกฎาคม 64ออกวันที่13 เมษายน ต่อรองหน่อยเนาะอ่ะ
แม่น
140,000ครับ สูงประมาณ100ว่า106คน
วางสั่นล่ะ
บ่หกกันถูสีพุ่นเนาะ
แม่น
ตัวใดอีกอ่ะ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่นี่
ตัวนี้เปิด
65,000พร้อมผสมบ่ได้ให้กันไหน
แม่น
65,000แม่อันนี้เด้แม่นบ่นี่
แม่นแม่ลูก
แม่ลูกเปิดเท่าไหร่อ่ะ
เปิด69
69,000ลูก
ลูกแม่สีแดง
ผสมไป
ผสมแล้ว
ผสมบ้าน
เดือนหนึ่ง
ผสมบ้านเฮานี่เนาะ
บ่
นี่ผสมโตผสมหลอดคือกันเอา
สมบักเกลือคิง
ครับตัวเรานี่ทุกตัวนะ
แม่นสองตัว
ไทย
โคมหนึ่งกับตัวนี้
เปิดตัวใดคมนั่น
คมนั่น85
เดี๋ยวให้เพิ่นพี่น้องเบิ่งว่าคมนี่แปด
แม่มันก็สมแล้ว
นี่เปิดไป85,000ครับ
แม่มันสมพริกแดง
แม่สมพริกแดง
ก็ไปค่ะ 3 เดือน
เอาอาฝากเบอร์โทรนะครับ
093
093
164
164
86 49
8649 จากอัศมาถึงพนมไพร
พนมไพร
พนมไพรเอามันมาเด้ออาเด้อ พ่อใหญ่บุญมี บายดี
สูดี
ได้งัวมาเมื่อเนี่ย
แต่งัวมาอย่างงัวสีขาวหุ่น
สีขาวได้ขายไป
มันนั่นได้ขายเลยครับ
เดี๋ยวที่
นั่น
ลูกหลานจะไปเปิดให้ ยาน้ำกวนพ่อใหญ่นี่ละว่าน้ำมีหลาย
หมอน สมอนไซ
สมรชัยมาจาก
เมื่อวันนี้คือจะของ
ย่างธรรมะทะแมงเนี่ย
นี่ตัวรอๆนะครับ
ทดเปิดเท่าไหร่นี่
8,500ครับ285ครับ
คือว่า 8,500 มั้ง
หมอ285หมื่นโมเมนต์8,500จริงๆเลย
คัน8ที่ผ่านซื้อเสียวด้วยนี่
ผมก็ไปอยู่น้องงัวเลย
นี่เราเห็นพยายามในอารมณ์ดีน้ำกันนี่แหละ อายุ85
285ครับ
อายุพอเท่าไหร่ก่อน
80ครับ
80ค่างัว บ่อึดเงินใส่ผู้สาวก็มี
พ่อใหญ่บุญมี
พ่อใหญ่บุญนี่บายดี
โตดีครับ
285
285ครับ สีขาวของงัวเด้อ
ครับสีขาวกับงัวต่อรองได้หลายปานไหน
ได้อยู่ครับผมจะเอา 8,000ครับ
เอามาตัวเดียวติมื้อนี้คือขายแล้ว
เอามาสองอยู่ขายไปน้ำแล้วครับ ตัวขายก็จะไปนับมันตัวนั้นจะขาย
เอาฝากเบอร์โทร
093
093
036
036
1379
1379
พ่อใหญ่บุญมี
พ่อใหญ่บุญมี
สู้ดี
สู้ดี
บายดีนำ
บายดีน้ำ
ครับขอบคุณครับ
จากไสก่อลืม
ยังซุ่มน้อย
ย่างซุปหน่อยเหรอศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
ย่างซุปหน่อย
พ่อใหญ่บุญมีเจ้าเก่า
อันไปสนามมันสมปอย
ไปวัดชูมังครับคุณ จะละขอกละข้ามบนไหนไป
ครับผมเอ้าพอ
ครับครับขอบคุณครับ
มัน
งั้นอุทุพรวันนี้ก็ไปหมานครับหมาน
เอายายสุไส้สวัสดีครับขายรถเด้อ
ครับ
เจ๊เขาว่ามื้อเนี่ย
เขาครับเขา
เปิดเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้85ครับ
เปิด 85,000 ผสมไปผ่อนพอนี่
ครับผม ยังครับ
ยังบ่ทันผสมทองว่าง
ครับ
โอ้สูงมัน 160 60 บวกกว่านี้เนาะ
160ครับ ครับ
ใหญ่ ยาว ราคากับพอฟัง
ครับ
กันผู้ได้มักงัวใหญ่หวะ
นี่แม่ลูก
ตัวไหนเนี่ย
แม่นี่
นี่บ่
ครับ
เปิดเท่าไหร่อันเนี่ยสุดท้ายนี่
แม่นี่เปิดแม่ลูก85ครับ
85,000ลูกเถิก
ครับ
แม่ผสมไปอันเนี่ยสุดท้าย
แม่ยังครับว่าง
85,000ต่อรองได้คือเก่าหั่นล่ะ
ครับผม รถดีสมัยไทย
ใช้ตัวใดอีกบัด หลายคักมันง่วนยังสุดท้ายเนี่ย แม่นี่เปิดเท่าไหร่นี่
แม่นี่เปิด77ครับ
เปิด77,000ผสมไปอันนี่สม
ยังคือกันครับ
ยังคือการเปิดไว้77,000ครับ
เฮ้ยมันไปเอานี่มา
เอา เนี่ยสุดท้ายฝากเบอร์โทร
093
093
11
11
92
92
556
556
ครับ
ใหญ่สมชายบ้านน้องยามา
101
101พี่น้องสนใจโทรตามเบอร์นี้นะครับ บักเถิกหน่อยเท่าไหร่นี่ เท่าไหร่ครับบักเถิกหน่อยนี่
วันไปอยู่ก็ว่า
ฮะ29เดี๋ยว29ครับพี่น้องไปคุณมันนั่นเล่น้อยเด้
ครับเล่น้อย เล่น้อยข้าวเก่ากันครับ
29คือกัน สายขุน พี่น้องสนใจฝากเบอร์โทร
086
086
218
218
3789
3789จากไสครับ
คุณพ่อหลวงครับ
ทุ่งเขาหลวงเอามันมาเด้อเด้อขออนุญาตยังครับ โอ้ยยังครับไส้ขออนุญาตยังก่อน
ครับผม
หาหมองไปก่อนครับ
ครับ
สวัสดีอาเปิดเท่าไหร่
50ครับ
เปิด50ผสมไป
ผสมแล้วนะครับไป วิโก้2 ล้าน
วีโก้2 ล้าน ได้จักเดือนแล้ว
ว่าผมกระทับด้วยครับ
ทับเมื่อใดล่ะ
วันที่4
วันที่4เดือนอย่าง
เดือนมกราเมื่อกี้ครับ
มกราเอา
งัวสาวครับงัวลูกแรก
ต่อรองไหนแล้วล่ะ
ต่อรองเลยครับ
สูงเท่าไหร่นี่103 103ไทยครับ ฝากเบอร์โทรนะลูก
062
062
940ครับ
940
6575
6575จากไสลูก
จากสารคาม
จากสารคามมันหมาเนื้อหลาเด้อน้องสนใจก็โทรตามมานี่แหละครับ ต่อรองได้ครับ
ว่าลูกแรก
ขออนุญาตได้ละ ซื้อแล้วบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
ขายเท่าไหร่นี่
จะบาทลูก อ๋อตัวนี้
เบิ่งบรรยากาศไปครับ งัวหลายของเขากลางสนามบ่ได้เลย ย่างอ้อมอยู่แถวบุญนี่ละ เอาลูกขึ้นก็ได้ลูก เปิดเท่าไรลูกนี่
72,500ครับลูกที่ไหว
เปิดเท่าไรก่อน
72,500
72,500ได้จักเดือนแล้วลูกนี่
12 เดือนครับ
ปีหนึ่งพอดี 72,000ลูกซี่ไว้แดงจึงคือ ครับ 72,000ตัวไหนอีกลูก โอ้มาจากไสล่ะ
สีสมเด็จครับ
สีสมเด็จฝากเบอร์โทรได้ลูก
ได้เบอร์โทรมา
093 538 0638 ครับมันมาได้หล่ะเด้อขออนุญาตย่างก่อน พ่อใหญ่กำนันไปทางไหนเนาะมื้อนี้เขามาโซนพ่อใหญ่กำนันแล้วนี่ เบิ่งครับอันนี้มันงัวพ่อใหญ่กำนันล่ะต้องไปหาซื้องัวอยู่ในบุญนี่ สวัสดีครับ แม่ลูกวะนี่ เปิดเท่าไหร่
73ครับ
73,000ลูกทัก ทับพ่อใด
ให้ใบละ
73,000 บาท KF31 KF31 ผสมวันที่22พฤศจิกา KF31 ครับ 70,000เท่าไหร่ก็ว่าหั่น
73,000ครับ
73,000ต่อรองหน่อยเนาะ
ได้ครับได้
แม่สูงร้อยฮอด104บ่ขึ้น130บวก
130บวก
73,000ต่อรองได้
ก็ลูกแรก
ฝากเบอร์โทรอ่ะ
093
093
467
467
9680
9680จากไสครับ
ยโสครับ
ยโสธรมันมาได้อเด้อ ขออนุญาตย่างครับ อันนี้งัวไผนอครับนี่
เน็ตบอกว่านะเน็ต เน็ต เน็ต ป้า
เปิดเท่าไดล่ะนี่
เปิดอันตัวนี้เปิด37จ้ะ
เปิดไป37,000ผสมไป
ป้าผสมไปป้างวะตัวนี้ ผสมเลยจ้ะ
สมหลอดมันบ่
ทับตู
ครับตัวนี้แม่นี่เปิดเท่าไหร่นี่
แม่นี่ก็เปิด36จ้ะ
เปิดไป36,000สูง130บวกเกือบ104ตัวมันเสีย104เลย ฝากเบอร์โทรลูก
064ค่ะ
064
960
960
2197
2197จากไสล่ะ
จากกุดชุมค่ะ
กุดชุมกุดชุมกุดชุม ว่าท่านเห็นไฟกำนันเหมือนเรายางไปหาซื้องัวบ่
รถเล่าอย่างมัน แดกแล้วไปซ่อมรถจ้ะ
โอ้เอามานะลูกเด้อ อันนี้ของไผนอนแม่ลูกนี่ มาอามา เปิดเท่าไดอ่ะ
เปิดไป72จ้ะ
เปิดไป72,000ลูกไผนี่
อันนี้ลูกมันลูกขับอยู่บ้าน
ลูกหน้าบ้าน
น้ำบ้าน
72,000กับสูงประมาณ140บวก72,000 72,000ต่อรองได้ ครบได้อีกอ่ะ
มีคนเดียวจ้ะ
เอา มาจากไสอ่ะ
ไปทุ่งนาจ้ะ
ปทุมรัฐบ้านใหญ่
บ้านขี้เหล็ก
บ้านขี้เหล็กอยู่น้ำพอใหญ่ขันบ่
แม่นจ้ะ
โอ้ ฝากเบอร์โทรอ่ะ
089
089
575
575
8726
8726
จ้ะ
เอามันมาเด้ออ่ะเด้อ
จ้า
พอใหญ่ขันมาบ่มื้อนี้
บ่เห็นจ้ะ
โอ้ แม่นเอาหยังบ้านเมืองบัวบ่ไปเข้าอยู่ช่องกล้วยว่างั้นผมมาจากโซนกล้วย เอาหยังดอก ผู้ใหญ่บ้านมันผู้ซอย เอาขออนุญาตเด้อเด้อ นี่แหละครับบรรยากาศของตลาดนัดโคกระบือชมพู่บุตรหรือตลาดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดเลยเท่านะครับผมย่างเข้ากลางสนามบ่ได้ครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ย่างรอบนอกย่างเดียวเลย งัวกะหลายควายกะหลายครับ สำหรับมื้อนี้ฝากตอนพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับ ติดตามช่องครูมวลชนขอบคุณหลายๆครับ สบายดี